สวัสดีค่ะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับ4สหายเทรดเดอร์กันนะคะ วันนี้วันที่ 20 ตุลาคมค่ะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week เหมือนเดิมนะคะ ใน Time Frame Week แน่นอนว่ายังเป็นทิศทางขาขึ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยเริ่มเห็นแท่งเทียนสีแดงอีกหนึ่งครั้งนะคะ บ่งบอกว่าครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นชุดของการพักตัวของ Time Frame Week อีกหนึ่งครั้งเช่นเดียวกันนะคะอาจจะเกิดการพักตัวแล้วก็ปรับตัวไปขึ้นไปอีกหนึ่งครั้งอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะครั้งนี้การพักตัวยังมีระยะห่างกับ EMA นะคะบ่งบอกถึงความเป็นเทรนด์มีโอกาสไปได้ไกลนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ลงไปดูที่ Time Frame Day ค่ะว่าเขาสอดคล้องกับแล้วก็สนับสนุนกับสิ่งที่เราคิดหรือเปล่านะคะ ซึ่งใน Time Frame Day นะคะเราจะโฟกัสชุดบริเวณนี้นะคะ ราคาปรับตัวลงมานะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปลงมาอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็มาชนกับ EMA บริเวณนี้ เกิดสัญญาณ Hidden บริเวณนี้ด้วยนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนะคะ มุมมองก็คือราคาเนี่ยเป็นแดงเขียวแดงนะคะ บ่งบอกว่าราคาเนี่ยออกข้างนะคะ ประกอบกับราคากับ EMA เนี่ยชนกันนะคะ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันใน Time Frame Day ราคาเป็น Sideway นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน Time Frame H4 นะคะ ว่าสอดคล้องสนับสนุนกับสิ่งที่เราคิดไหมเนาะ ซึ่งใน Time Frame Day กับ Week นะคะ มุมมองส่วนตัวก็มองว่ามีโอกาสที่ราคาเขาจะปรับตัวขึ้นไปอย่างนี้ เหมือนที่ Time Frame Week ที่เรามองกันนะคะ หรืออีกมุมมองหนึ่งนะคะ ก็คืออาจจะปรับตัวลงมาก่อนอีกหนึ่งชุดเป็น A B C นะคะ แล้วก็อาจจะเกิดสัญญาณฮิตอะไรอย่างนี้ แล้วก็ค่อยปรับตัวขึ้นไปอีกหนึ่งรอบก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นใน Time Frame Day เป็น Sideway นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรา drop ลงไปดู 4 ชั่วโมงกันค่ะ ใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะคะ เราจะมาโฟกัสบริเวณนี้นะคะ แน่นอนว่าพอ drop มาใน Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ย เราจะแอบเห็น OOM หรือว่าโซนต้นกำเนิดบริเวณแถวๆนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ราคาปรับตัวขึ้นมาสามารถเกิดสัญญาณ Hidden บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ปรับตัวย้อนกลับลงมาไม่สามารถหลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ไปได้นะคะ แล้วราคาเขาก็ปรับตัวขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเกิดสัญญาณ Hidden อีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ราคาย้อนกลับลงมา ถ้าครั้งนี้นะคะ ราคาไม่สามารถหลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ได้ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นแบบนี้แล้วก็ปรับตัวอย่างนี้นะคะ EMA จากเดิมที่ตัดกลางอยู่บริเวณนี้นะคะ อาจจะเป็นตัดแล้วก็ช้อนอย่างนี้นะคะ อันนี้เราจะค่อยหาพิจารณา follow buy ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ก็ยังคงเป็น sideway เนาะ ราคาเป็นแดงเขียวแดงแล้วก็ EMA ตัดกับกราฟนะคะ กับอีกอันนึง ใน time frame 4 ชั่วโมงเนาะ มีโอกาสที่ราคาเขาจะเป็นอย่างนี้เช่นเดียวกันนะคะ ราคาไม่หลุดโซนต้นกำเนิดด้านบนเนาะ ราคาลงมาด้านล่างตรงนี้ เกิดสัญญาณฮิตเช่นเดียวกันกับบริเวณ อ๋อ ตรงนี้ไม่ฮิตนะคะ ราคาปรับตัวลงมาเจอแนวต้านข้าม segment ปรับตัวขึ้นไป ไม่หลุด OOM ด้านบน มีโอกาสเกิดภาพนี้เหมือนกันนะคะ แล้ว EMA จากเดิมที่กดอยู่ด้านบน จากเดิมที่ตัดนะคะ ก็จะกดอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องลงไปดูใน time frame H1 ประกอบกันนะคะว่า EMA เขาสนับสนุนหน้าไหนมากกว่ากันนะคะ พอเรา drop ลงมาใน time frame 1 ชั่วโมง เราก็จะมาโฟกัสสวิงสุดท้ายบริเวณนี้กันค่ะ ราคาปรับตัวลงมานะคะ เดิมทีเนาะราคาปรับตัวขึ้นไปเป็น mono wave ปรับตัวลงมา เกิดการพักตัวครั้งแรกนะคะ แล้วก็พักตัวบริเวณเส้น EMA นะคะ ราคาไม่หลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้เนาะ ราคาขึ้นไปไม่หลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ ราคาปรับตัวลงมาตอนนี้อยู่ที่แนวต้านข้าม segment ฝั่งซ้ายนะคะ ถ้าเขาจะลงต่อราคาจะต้องเกิดการพักตัวที่มีขนาดพอๆกันกับก่อนหน้าแล้วปรับตัวลงแบบนี้นะคะ นี้แต่ถ้าเกิดว่าราคาเขาปรับตัวลงมาเนาะแล้วเกิดการพักตัวที่มีขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้าบริเวณนี้นะคะ ก็จะทำให้มีโอกาสที่ราคาจะเกิดการพักตัว แล้วก็ไม่หลุด OOM บริเวณนี้แล้วปรับตัวขึ้นไปต่อเกิดเป็นภาพแบบนี้แทนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ณ ปัจจุบันใน Time Frame H1 เนาะให้น้ำหนักของหน้า sell มากกว่า H4 เนี่ยมองว่าได้ทั้งหน้า buy และหน้า sell นะคะ Day มองได้ทั้ง 2 รูปแบบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ Week มองได้ทั้งคู่เลย แต่ว่าให้น้ำหนักการพักตัวเพื่อปรับตัวขึ้นนะคะ ครั้งนี้เป็นการพักตัวครั้งที่ 2 ของ Time Frame Week เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย